สำหรับอุปกรณ์ป้องกันการดูดนะครับของ Schneider เองมีทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแบบที่1นะครับ main กันดูดนะครับ main กันดูดเองสำหรับติดตั้งตัว main ที่เข้ามานะครับเหมาะกับใครนะครับก็คือเหมาะกับบ้านเก่านะครับที่ไม่ทราบว่าสายไฟนะครับหรือช่างคนเก่าเดินไว้ยังไงบ้าง ก็ให้ติดตั้งที่ main เพื่อป้องกันนะครับเรื่องของไฟดูดไฟรั่วได้ง่ายและราคาประหยัดนะครับแบบที่2นะครับแบบเบรกเกอร์กันดูดลูกย่อยนะครับเบรกเกอร์กันดูดลูกย่อยเนี่ยสิ่งที่ให้มาแน่ๆเลยนะครับก็คือตัวอุปกรณ์ที่แยกเวลาเกิดการทริปนะครับหรืออะไรเกิดขึ้นเนี่ยจะแยกเป็นวงจรวงจรไปนะครับทำให้ง่ายต่อการดูแลรักษานะครับแล้วก็การซ่อมบำรุงนะครับส่วนสุดท้ายนะครับตู้แยก busbar หรือตู้สวิตช์ bus เองนะครับซึ่งตัวตู้ตัวนี้เองจะถูกแบ่งออกมาเป็น 2 กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือใช้กับงานทั่วไป หรือว่าใช้กับพวกแสงสว่างหรือแอร์นะครับกลุ่มที่2นะครับก็คือเป็นอุปกรณ์ป้องกันการดูดนะครับซึ่งมี main กันดูดในตัวเป็นตัวควบคุมนะครับซึ่งใช้กับวงจรพวกเครื่องทำน้ำร้อนเครื่องทำน้ำอุ่นต้อนรับที่อยู่ใกล้อ่างล้างมือหรืออ่างล้างหน้าซึ่งตัวตู้ตัวนี้จะมีราคาที่ประหยัดแล้วข้อดีของเขาก็คือเวลาเกิดทริปนะครับจะไม่ดับไฟทั้งบ้านนะครับแปลว่าจะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่ใช้งานไม่ได้แต่ส่วนที่เป็นแสงสว่างกับแอร์ยังใช้งานได้ปกติซึ่งระบบทั้ง3รูปแบบเองคือระบบ plug on นะครับติดตั้งง่ายสะดวกรวดเร็วลดความผิดพลาด